ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมสุกิจ อัถโถปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ผมไม่ยอมฮะผมไม่ยอมที่จะอนุมัติให้มีการผลาญชาติ ด้วยการกู้เงิน2 ล้านล้านบาท โดยรัฐบาลที่ส่อแววทุจริตในวันนี้ ผมไม่ได้พูดลอยๆครับเพราะว่าพวกเราก็ได้เห็นพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน ของรัฐบาลนี้มาหลายอย่างแล้ว อย่างเช่น เรื่องที่ผมเคยอภิปรายในสภาคือเรื่องของการแทรกแซงราคายางพารา ปรากฏว่า ทำให้นักการเมืองและก็พรรคพวกของรัฐบาล ร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยครับ จนแม้แต่รัฐมนตรีคนปัจจุบันที่รับผิดชอบเรื่องนี้ยังออกมายอมรับ
คุณหมอฮะมีผู้ประท้วงครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยทิศะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องขอประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ 61 กล่าวให้ร้ายและเสียดสีบุคคลอื่น โดยไม่มีหลักฐานเนี่ย การอภิปรายเนี่ยต้องอภิปรายอยู่ในกรอบ ในข้อบังคับ และในประเด็นที่จะต้องอภิปราย ลุกขึ้นมาแล้วกล่าวหาเขายังไม่ได้กู้ท่านประธานต้องเตือนนะฮะ เพียงแต่เขานำเสนอพระราชบัญญัติเฉยๆแค่นั้นเองพูดอย่างนี้เสียหายอะ เป็นนักการเมืองตั้งนานนะเนี่ย
นะฮะเอาละพอละ
ท่านประธานครับ
คุณหมอครับ
ท่านประธานนะผมรู้เรื่องดีฮะ
คุณหมอครับผมวินิจฉัยฮะ ที่จริงเราคุยกันในเรื่องของงบประมาณนะฮะ ท่านคุณหมออย่าไปเป็นยติไม่ไว้วางใจนะฮะ เพราะฉะนั้นอยู่ในกรอบตรงนี้เถอะครับนะครับ
ท่านประธานครับผมกำลังจะอภิปรายในแง่ของความไม่โปร่งใสครับและ
คุณหมอจะเถียงเลยครับผมวินิจฉัยแล้วครับเข้าข่ายใส่ร้ายฮะ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเถอะครับ
ครับ ผมจะบอกให้ว่าโครงการแทรกแซงราคายางเนี่ย ตอนนี้รัฐมนตรีคนปัจจุบันได้ส่งเรื่องให้ DSI ไป ดำเนินการอยู่นะครับไปสอบสวนอยู่ เรื่องต่อไปครับเรื่องจำนำข้าวครับ ที่โกงกันทุกขั้นตอน ดังที่ฝ่ายค้านเราก็เคยเอาใบเสร็จมาแฉในสภามาแล้ว
คุณหมอฮะ
ท่านประธานนะ
มีผู้ประท้วงฮะ
ผมอภิปรายนะครับ ผมอภิปรายในฐานะฝ่ายค้าน
คุณหมอครับมีผู้ประท้วงฮะ คุณหมอครับมีผู้ประท้วงฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องขอประท้วงซ้ำ ตามข้อบังคับข้อที่61ขนาดท่านประธานเตือนแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกแล้วเนี่ย ยังไม่เข้า
เอาละครับ ผม คุณหมอครับขอความกรุณานะครับเอาอยู่ในกรอบของงบประมาณฮะ ครับท่านประท้วงเหรอฮะ เชิญครับ
ครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมชัยวุฒิผ่องแผ้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ ขอประท้วงท่านประธานนะครับในการควบคุมการทำหน้าที่นะฮะ ในข้อ8นะฮะ ท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับ ผู้ประท้วงนะครับโทษนะครับ ใส่ร้ายนะครับพูดแบบนั้นนะครับทำไมท่านไม่ตักเตือนนะครับ ท่านนั่งฟังอยู่แล้วกันนะครับ ให้ถอนคำพูดนะครับท่านประธานครับ
คำพูดประเด็นไหนฮะคำพูดตรงไหนที่บอกใส่ร้าย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมชัยวุฒิผ่องแผ้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่นะครับท่านฟังไม่ออกเลยครับท่านประธานครับ เขาบอกว่าเป็นสสตั้งนานฟังไม่รู้เรื่องครับ เสียหายไหมครับท่านประธานครับ หรือว่าท่านวินิจฉัยว่าไม่เสียหายครับ
เอาละครับนั่งก่อนฮะเดี๋ยวผมวินิจฉัยฮะ ครับก็ขอเตือนท่าน ประสิทธิ์นะครับก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ คุณหมอสุกิจครับขอให้อยู่ในกรอบเถอะครับนะครับ
ท่านประธานนะครับผมอยู่ในกรอบนะครับผมบอกแล้วว่าผมกำลังจะ
คุณหมอครับคนวินิจฉัยคือผมนะครับไม่ใช่คุณหมอสุกิจเป็นคนวินิจฉัยตัวเองนะผมวินิจฉัยแล้วครับแล้วเตือนหลายครั้งแล้วครับ ท่านประสิทธิ์นั่งเถอะครับ เอาละครับไม่มีอะไรเสียหายครับ นั่งเถอะครับ พอเถอะครับ ท่านจุลิศพอเถอะครับนั่งเถอะครับ คุณหมอจะได้อภิปรายต่อ ผมเตือนแล้วครับอย่าวินิจฉัยแทนผมเลยครับ เอาไว้มาเป็นประธานแล้วให้วินิจฉัย เอาพอเถอะครับ คุณหมอต่อเถอะครับ ท่านจุลิศครับนั่งเถอะครับ ท่านใช้สิทธิประท้วงนะฮะเชิญครับ
ท่านประธานครับกับผมนายจุลินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อตะกี้ท่านประธานเสียดสีผมครับ ผมกำลังให้ท่านประธานวินิจฉัยว่า ทางจ่าประสิทธิ์จะต้องถอนคำพูดก่อนกรณีที่หาว่านายแพทย์สุกิจไม่รู้เรื่องหรือเปล่าตามที่มีผู้ประท้วง
ท่านจุลิศครับผมไม่ได้ท่านจุลิศครับ ผมไม่ได้เสียดสีฮะผมว่าตรงๆเลยฮะ เอาไว้มาเป็นประธานแล้วค่อยมาวินิจฉัย พูดตรงๆฮะเพราะฉะนั้น ผมวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับแล้วผมได้เตือนท่านประสิทธิ์ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เตือนท่านคุณหมอสุกิจด้วยนะครับให้อยู่ในประเด็นในกรอบนะครับไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ <coughs> กับผมสุกิจ อัถโถปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงครับ ถ้าพูดเรื่องไม่โปร่งใส และพูดเรื่อง ความไม่ชอบมาพากลต่างๆของรัฐบาลในอดีตไม่ได้และจะพูดยังไงครับ จะให้มาชมเหรอครับ ผมก็จะบอกว่าอย่างนี้ การโครงการจำนำข้าวก็ไม่โปร่งใส จริงๆแล้วคนอื่นก็พูดมาหลายคนแล้วทำไมท่านประธานไม่ว่าเขาพอผมพูดทำไมท่านถึงว่าล่ะครับ
คุณหมอครับถ้าใช้คำว่ามันเคลือบแคลงสงสัยอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาทุจริต นะครับ ไปกล่าวหาตรงๆอย่างเงี้ยมันใส่ร้ายชัดๆอยู่แล้ว เป็นประเด็นที่ เราสงสัยอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ไปกล่าวหาใส่ร้ายเขาตรงๆอย่างนั้น
ผมบอกว่าฝ่ายค้านเคยเอาใบเสร็จมาแฉในสภาและปัจจุบันเรื่องอยู่ที่ปปช.นี่ผมใส่ร้ายอะไรเหรอครับ มันเรื่องจริงใช่ไหมครับ
แล้วเขาตัดสินหรือยังฮะ
แล้วรัฐบาลไม่เคย
คุณหมอครับอย่าโต้แย้งเลยฮะเอาเข้าประเด็นเถอะครับนะครับแล้วอภิปรายให้ประท้วงไม่ได้ ให้เขาอยู่ในกรอบข้อบังคับ นะครับ
พูดความจริง เอาละครับผมจะเชื่อท่านประธานนะ ยังมีอีกหลายเรื่องครับความจริงถ้าประท้วงกันอย่างนี้ก็ ล่าสุดครับช่วงนี้มีการส่งข่าวไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งนะครับ ให้เร่งเสนอโครงการเข้ามาแต่ขอ 37% ดังนั้นวันนี้ถ้าสภาแห่งนี้
คุณหมอครับมีหลักฐานไหมฮะไอ้ 37% ที่ว่าเนี่ย นี่มันใส่ร้ายตรงๆนะฮะ อภิปรายงบประมาณเถอะครับ นะครับ ต่อให้เป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจยังพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จะกล่าวหาก็ต้องมีเหตุผลรองรับนะครับ เอาเข้าประเด็นเถอะครับ ท่านประสิทธิ์นั่งเถอะครับผมได้เตือนแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสุกิจ อัถโถปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมพูดไปถ้าผมพูดไม่จริงผมก็เสียหายครับเดี๋ยวรัฐบาลก็มาตอบได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าสภาแห่งนี้ อนุมัติให้รัฐบาลกู้เงิน2 ล้านล้านบาท
คุณหมอครับ งั้น ผมวินิจฉัยให้ท่านถอนไอ้ 37% ท่านต้องถอน ท่านต้องถอนฮะถ้าไม่ถอนผมไม่
ผมถามเหตุผลที่ให้ผมถอน
ผมในฐานะประธานครับ ยึดข้อบังคับผมใช้ดุลพินิจตามข้อบังคับวินิจฉัยให้ท่านถอนคำพูด 37% ถ้ายังจะอย่างนี้ผมไม่อนุญาตให้พูดต่อนะครับผมใช้ข้อบังคับ174ครับให้ท่านหยุดการอภิปรายครับ ต้องถอนก่อนครับ
ท่านประธานนะ
ท่านประธานนะประท้วง
ผม ไม่ถอนนะครับ ผมไม่ถอนครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นผมไม่ถอนนะ
ผมใช้ อำนาจตามข้อบังคับ แล้ววินิจฉัยให้ท่านถอนคำกล่าวหาใส่ร้ายเขาเรื่อง 37%
ผมใส่ร้ายใครครับ ผมบอกว่าแต่ขอ 37% ใครขอล่ะครับ ผมยังไม่ได้บอกว่าใครขอ ท่านประธานนะผมระวังนะครับแต่ถ้าผมไม่เอาเรื่องจริงมา
คุณหมออย่าไปเล่นคำอย่างนั้นเลยครับ เอาไม่เป็นไรครับงั้นผมอนุญาตให้ท่านพูดต่อคนเขาก็ดูกันทั้งประเทศอยู่ครับไม่เป็นไรครับผมไม่ให้ถอนก็ได้ท่านอภิปรายแล้วอย่าเข้าข่ายใส่ร้ายคนอื่นก็พอ
ครับท่านประธานนะ ขอบพระคุณท่านประธานนะ ถ้าใช้มาตรฐานนี้ครับ
ท่านประสิทธิ์ เอาเถอะครับพอเถอะครับ
37% จากเงิน2ล้านล้านก็คือ 740,000 ล้านบาทครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหน และนี่แหละครับคือสาเหตุสำคัญที่เขากระเฮี้ยนกระหือรือกันนักที่จะกู้ มีใหญ่ว่านักเศรษฐศาสตร์ที่หวังดีต่อประเทศทั้งหลาย จำนวนมากมายเลยครับเรียงหน้าออกมาติงบอกว่าหนี้สาธารณะมันจะสูงจนวิกฤตแล้วนะก็ไม่ฟัง โดยเฉพาะบุคคลที่ผมอยากจะกล่าวถึง
ท่านประสิทธิ์ฮะ นั่งเถอะครับ นั่งเถอะครับ เอาเถอะครับพอเถอะครับ
ผมไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะครับ
เอาเถอะครับ พอเถอะครับ เชิญคุณหมอต่อเถอะครับเชิญฮะ
โดยเฉพาะบุคคลที่ผมอยากจะกล่าวถึง เพราะว่าประวัติศาสตร์จะต้องจารึกชื่อท่านไว้ ในฐานะผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดของประเทศไทย คือรองนายกกิติรัตน์ ณ ระนอง ผู้ซึ่งสร้างความล้มเหลวไปทุกเรื่อง ทำเรื่องข้าวข้าวก็เจ๊ง ทำเรื่องยางพารายางพาราก็เจ๊ง สิ่งที่ทำสำเร็จก็คือไวลาย หรือโกหกสีขาวซึ่งฝ่ายค้านของเราเคยแฉออกมากว่า10เรื่อง แต่ที่ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนให้จดจำก็คือ เรื่องที่น่าจะมาเทียบเคียงกับกรณีวันนี้ได้ คือการกู้เงิน 350,000 ล้าน ที่ดึงดันที่จะออกมาเป็นพรก.ทั้งที่พวกเราฝ่ายค้านบอกว่าไม่เห็นจะรีบร้อนอะไร ออกเป็นพรบก็ได้ และวันนั้น ท่านออกมาชี้แจง จะเป็นจะตายว่าต้องเร่งทำในเดือนนั้นไม่อย่างนั้นประเทศจะเสียหายอย่างโน้นอย่างนี้ และเป็นไงครับท่านประธานครับ ปีกว่าๆแล้วยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะเอาเข้าจริงๆไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าไม่มีโครงการมาก่อน โกหกสภาโกหกประชาชน โกหกกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญครับ แล้วเราจะเชื่อถือคนคนนี้ให้มาทำเรื่อง2 ล้านล้านอีกหรือ แล้ววันนี้มาบอกว่าเราจะไม่มีปัญหา เพราะเมื่อทำโครงการแล้วเศรษฐกิจจะโตปีละ 7.5% โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาบอกว่า โครงการจำนำข้าวหลังปี 2556 จะไม่ขาดทุนอีกเลย ท่านกล้าเอาหัวเป็นประกันไหมล่ะครับ บันทึกไว้เลยครับว่าจำนำข้าวทำเมื่อไหร่ขาดทุนเมื่อนั้นเจ๊งตลอดครับ แล้วที่ว่าเศรษฐกิจจะโต 7.5% ท่านแน่ใจอะไรครับ ไม่คิดอะไรเผื่อไว้บ้างเลยหรืออย่างเช่น ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งล่ะ เศรษฐกิจเสียหาย ซึ่งโอกาสมันก็มี
ครับมีผู้ประท้วงฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ความจริงผมไม่อยากประท้วงให้เสียเวลา แต่เนื่องจากผู้อภิปรายนะทำผิดกฎข้อบังคับข้อ 61 มาโดยตลอดและท่านประธานก็ได้เตือนไปหลายครั้งแล้วเหมือนอภัยไปหลายครั้งแล้วสุดท้ายก็ยังวนมาจำนำข้าว
เอาเถอะครับท่านประสิทธิ์ฮะผมฟังอยู่ครับอะไรพอปล่อยได้ก็ปล่อยเถอะครับ คุณหมอครับเชิญต่อฮะ
ใช่ครับท่านประธานฟังแต่จ่าประสิทธิ์ไม่ฟัง
เชิญต่อเถอะครับ
ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง ไม่เป็นไรครับผมมีเวลาเหลือเฟือครับ
พอเถอะครับท่านประสิทธิ์ ครับหมอเชิญฮะ
ครับ ผมสุกิจ อัถโถปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ผมต่อนะครับถ้าน้ำมันท่วมหนักอีกครั้งล่ะครับเศรษฐกิจตกต่ำแล้วมันไม่แย่หรือครับหรือถ้าเศรษฐกิจโลกมันผันผวนขึ้นมาดูอย่าง วิกฤตยุโรปสิครับทำเราแทบเป็นแทบตายหรือแม้กระทั่งเรื่องประชานิยมที่เหลวไหลไร้สติที่เอาเงินงบประมาณไปหาเสียงนะครับอันนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นครับอย่าเอาอารมณ์ความอยากมาผูกโยงเอากับอนาคตของชาติเอาไปเสี่ยงโดยไม่พูดความจริงกับพี่น้องประชาชน โครงการที่เสนอมาก็โกหกครับ ที่ผมเจ็บใจที่สุดก็คือที่บอกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพปะดังเบซาใช้งบประมาณ 124,327.90 ล้านบาทโกหกครับ กรุงเทพปะดังเบซา982 กิโลเมตรครับเงินแค่นี้ไม่มีทางพอแล้วก็ได้ความจริงก็ออกมาแล้วว่า จริงๆแล้วตั้งโครงการไว้แค่กรุงเทพหัวหินเท่านั้นครับ ที่เขียนไปถึงประดังเบซาเพราะว่า พอโดนว่าโดนด่าเข้ามากๆก็เลยเติมเข้าไปแต่จริงๆแล้วจะทำแค่กรุงเทพหัวหินเท่านั้น แล้วเชื่อผมเถอะครับมันก็จะค้างอยู่แค่นั้นแหละ เพราะท่านจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างแล้วล่ะครับก็กู้ซะเต็มเพดานอย่างนี้แล้ว หลอกลวงคนภาคใต้อย่างน่าเกลียดที่สุดครับ ท่านประธานครับเรากำลังตกอยู่ในความประมาท และเป็นความประมาทที่เอาเรื่องของประเทศชาติเอาอนาคตของลูกหลานไปเสี่ยงนะครับ ถ้ารองกิตติรัตน์เป็นนักเศรษฐศาสตร์จริง ซึ่งผมก็ทราบว่าท่านเป็นจริงครับน่าจะรู้ดีครับ ว่าเมื่อไหร่ที่หนี้สาธารณะ มันถึง 40% แล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะไหลอย่างรวดเร็วจะถึง 60% ในพริบตาครับ ดูง่ายๆครับของประเทศเรา ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเนี่ยถึงปลายเดือนมกราปลายตุลา55ถึงปลายมกรา56ครับ หนี้สินของประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ 70,000 กว่าล้านบาทครับท่านประธานครับในช่วงเวลาแค่3เดือน แล้วนี่ยังจะมากู้อีก2ล้านล้านบาท แล้วไหนจะไปต้องกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี57อีก 250,000 ล้านบาท แล้วอย่างนี้หนี้สาธารณะมันจะไม่พุ่งพรวดพรวดเลยครับ วันนี้ผมขอบอกนะครับว่า ไม่มีใครหรอกครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ แต่มันก็ควรจะใช้วิธีอื่น ที่เขาอภิปรายกันมาเขาเสนอกันมามากมาย รัฐบาลที่มีฝีมือ ควรจะคิดได้ครับ ไอ้วิธีกู้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคนที่โง่ที่สุดก็คิดออกครับ แล้วผมมั่นใจว่าถ้าสภาอนุมัติให้รัฐบาลกู้เงินก้อนนี้ประเทศจะต้องวิกฤต ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อถึงวันนั้น ผมอยากถามว่า นายกและรองนายกจะรับผิดชอบไหมผมว่าเขาไม่รับผิดชอบหรอกครับ เพราะว่าเขาจะไม่ลำบากเหมือนพี่น้องประชาชนคนจนๆเจ้าของประเทศหรอกครับ ก็ดูนายกสิครับ ขนาดให้เขากู้เงินไป30 ล้านยังลืมเลย เพราะว่าท่านเป็นคนร่ำรวยไงครับ ท่านก็ไม่เดือดร้อนนะแต่พี่น้องประชาชน เราใครให้ใคร
หมอฮะ มีผู้ประท้วงครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ 61 เสียดสีใส่ร้าย ถ้าไม่มีอะไรจะพูดหยุดพูดได้
คุณหมอฮะ เพื่อจะได้พูดอภิปรายได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องมีใครมาประท้วงกวน สมาธิ ก็ขอความร่วมมือเถอะครับอะไรที่มันพอเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะครับอย่าไป มันเข้าข่ายเสียดสี ถ้าไม่พูดถึงมันก็ท่านก็จะอภิปรายได้ต่อเนื่องขอความกรุณาเถอะครับมาเชิญคุณหมอต่อเถอะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกิจ อัถโถปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ เรารู้กันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับว่าสภานี้เป็นที่พูดและเป็นที่พูดความจริงครับเพราะฉะนั้นผม ต้องพูดความจริง เพราะผมอาสาพี่น้องประชาชนมาพูดครับ เรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ก็อยู่ที่ปปช.นะครับมันเป็นเรื่องจริง
คือคุณหมอฮะต่อของคุณหมอเถอะครับอย่าไปนั่นเลยฮะเอาเข้าประเด็นเลยครับ
ครับ ก็สรุปว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเอาละครับจบแค่นั้น วันนี้ เรากำลังจะสร้างหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วจะเป็นหนี้ข้ามศตวรรษไปยังชั่วลูกหลานครับ โดยเราไม่รู้ว่าวันไหนประเทศเราจะล้มละลายหรือเปล่า ด้วยความเสี่ยงทั้งหลายทั้งทุกประการ ที่พวกเราฝ่ายค้านได้พูดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงรับไม่ได้ครับ รัฐบาลนี้ทำเกินไปครับ ท่านทำเกินไป ท่านทำกับประเทศชาติเกินไปท่านทำกับลูกหลานเกินไป ผมจึงไม่เห็นด้วย กับการที่จะให้รัฐบาลนี้ที่ มือไม่สะอาดพอ กู้เงิน2 ล้านล้านบาทในวันนี้ครับ